ปู่เครื่องราชาเดช ตำนานแห่งเมตตาธรรมณดงเมืองแอม บทที่ 1 กำเนิดและเส้นทางสู่ร่มกาสาวพัสตร์ กำเนิดใต้ร่มเงาอุบล ปู่เครื่องราชาเดช ถือกำเนิดขึ้น ในแผ่นดินอุบลราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช 2378 ท่านมีชีวิตยืนยาว ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของหลายรัชสมัย ตั้งแต่รัชกาลที่ 3 จนถึงรัชกาลที่ 6 ในยุคที่วิชาความรู้มักถูกถ่ายทอดผ่านร่มเงาของพุทธศาสนา การศึกษาณเมืองจำปาสัก ด้วยความใฝ่รู้ในวิชา ท่านถูกส่งไปร่ำเรียน และบรรพชาเป็นสามเณรณเมืองจำปาสัก ดินแดนที่เปี่ยมด้วยครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณ ที่นั่น ท่านได้เป็นศิษย์รักของยาท่านสำเร็จลุน ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาบาลีและไสยเวทให้ ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ คือการใช้วิชาเหล่านี้เพื่อช่วยเหลือผู้คนและรักษาผู้ตกทุกข์ได้ยาก 45 ปีในสมณเพศ ปู่เครื่องดำรงตนอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์อย่างเคร่งครัด เป็นเวลานานถึง 45 พรรษา ตลอดช่วงเวลานั้น ท่านได้สั่งสมความรู้และบุญบารมีอย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจใหญ่ ที่จะเริ่มต้นในฐานะฆราวาสผู้เมตตา บทที่ 2 สู่การเป็นฆราวาสผู้เมตตา ลาสิกขาเพื่อเจตนารมณ์แห่งการรักษา ภายหลังการมรณภาพของยาท่านสำเร็จลุน ปู่เครื่องได้ตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต คือการลาสิกขาทอ ท่านเชื่อว่า การออกสู่เพศฆราวาสจะทำให้ท่านสามารถปฏิบัติภารกิจในการรักษาผู้คน และเข้าถึงชาวบ้านได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ม้าสีหมอกและไม้คทา จากวันนั้น ท่านได้ออกเดินทางบนเส้นทางแห่งการช่วยเหลือ เคียงคู่ไปกับม้าสีหมอกผู้ซื่อสัตย์และพกพาไม้คทา ดอดดอน สัญลักษณ์แห่งอำนาจ และเมตตาธรรม ท่านรักษาผู้คนด้วยวิชาการแพทย์แผนไทย สมุนไพรพื้นบ้าน และพลังแห่งไสยเวทที่ร่ำเรียนมา สิ่งที่น่าเคารพยิ่งคือ ท่านรักษาผู้คนโดยไม่คิดมูลค่า แม้แต่สตางค์เดียว การเดินทางและอภินิหาร เรื่องราวอภินิหารของท่านถูกเล่าขานผ่านยายจอมภรรยาของท่าน อาทิ ครั้งที่ท่านขี่ม้าสีหมอกข้ามแม่น้ำพะเนียงที่เชี่ยวกราก แต่ทั้งม้าและท่าน กลับสามารถเดินบนผิวน้ำได้โดยไม่จอมอ และอีกครั้งที่ฝนตกห่าใหญ่ แต่ไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว ตกต้องกายของท่านและภรรยา นี่คือประจักษ์พยาน แห่งบุญญาบารมีที่ท่านสั่งสมมา บทที่ 3 ธรรมะและการรักษาณดงเมืองแอม ศูนย์กลางแห่งธรรม ปู่เครื่องได้เลือกบ้านดงเมืองแอม เป็นที่ตั้งหลักปักฐานในช่วงบั้นปลายชีวิต ท่านสอนชาวบ้านให้ดำเนินชีวิตที่เป็นทรรม และให้ความสำคัญกับการปลูกพืชสมุนไพร ท่านกล่าวว่าการให้ทานมิใช่เพียงเงินทอง การปลูกต้นไม้ที่กินได้ ก็คือการให้ทานแก่ทั้งมนุษย์และสรรพสัตว์ วิถีแห่งฤาษีและการประกอบพิธี ทุกวันพระ ท่านจะนุ่งขาว ห่มขาว ปฏิบัติธรรมในลักษณะของฤาษีถือศีล เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้แก่ชุมชน ด้วยคุณธรรมความดีเหล่านี้ หมู่บ้านดง เมืองแอม จึงมีความสุขสงบ ปลอดจากโจรผู้ร้ายและภูตผีปีศาจ การรักษาผู้ป่วยและอานุภาพคทา การรักษาของท่านครอบคลุมอย่างกว้างขวาง ทั้งทางกายและทางจิต ทุกครั้งจะใช้ไม้คทา ดอทควบคู่กับคำกล่าวบริกรรมที่ได้รับจากครูบาอาจารย์ ผู้ป่วยส่วนมาก ล้วนหายขาดจากโรคภัยและสิ่งที่เป็นอยู่ ท่านได้ย้ำเตือนว่า ไม้คทาของท่านไม่ธรรมดา สิ่งที่คทาแตะต้อง จะมีผลตามคำบริกรรม อย่างทันตาเห็น บทที่ 4 มรดกและคำทำนาย ปู่เครื่องราชาเดชจากไปในราวปีพ.ศ. 2465 ทิ้งไว้เพียง มรดกทางจิตวิญญาณ และเรื่องเล่าแห่งความเมตตา คำทำนายแห่งอนาคต ก่อนจากไป ท่านได้ฝากคำทำนายถึงความวุ่นวายในอนาคตไว้ โดยเฉพาะเมื่อผ่านไป 80 ปี หลังการจากไปของท่าน สังคมจะเสื่อมหมดอย แต่ท่านได้ทิ้งแสงแห่งความหวังไว้ ว่าจะมีผู้สืบทอดที่แท้จริง ผู้ที่มีลักษณะกายเป็นหญิงมีเลข 8 ในชีวิตมากกว่า 2 หน เป็นคนพฤหัสบดี ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่อัญเชิญไม้คทาและคำบริกรรมกลับมาใช้ เพื่อรักษาผู้คนให้กลับคืนสู่ศีลธรรม และเมื่อใดที่คทาและคำบริกรรมกลับมาควบคู่กัน ความสำเร็จรุ่งเรืองของดงเมืองแอม ก็จะกลับมาอีกครั้ง ดุจดังครั้งที่ปู่เครื่องราชาเดชยังมีชีวิตอยู่